Um. Orange. Orange. Oh, oh, Orange. <coughs> Orange. oh. Orange. Water oh. Ow. Ow, See? Demi. Demi's trying to crush it. Mm -hmm. Demi! <laughs> but they're still using her number on my hand. Oh, saliva. Yucky, yucky. Orange.

มาแล้วไงคะโอ้ทำไมล่ะคะจะมั่มจะมามาจะมั่ม DSI ะอางมาหลอกเย DSI FBI ด้วยจบหลายหลักสูตรอยากเป็นผู้ร้ายจังเลยฮะ ดีใจไหมดีใจไหมดีใจไหม ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ